เดี๋ยวเรามาเฉลยข้อที่เป็นเวกเตอร์บ้างนะคะ อันนี้เป็น PAT หนึ่งกพ หกสาม ข้อ ยี่สิบสอง เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเวกเตอร์สามมิติ อ่ะ โจทย์บอกว่าอะไร กำหนดให้เวกเตอร์ A B C เป็นเวกเตอร์ในสามมิติ โดยที่ A B A บวก B บวก C เท่ากับเวกเตอร์ศูนย์ ถ้าเวกเตอร์ A เท่ากับ i บวก สอง j และให้ขนาดของเวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C มาก็คือ สอง กับ สาม หน่วยตามลำดับ แล้ว A b บวก B c บวก C a มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครทำโจทย์ PAT มาย้อนหลังมานะ จะรู้ว่าข้อเนี้ย ซ้ำแนวคิดซ้ำเลย ซ้ำตรงที่อีเนี่ย ตรงเนี้ย มันต้องแบบต้องดึงตัวร่วมออกมาหนึ่งตัว แล้วก็ไปใช้สูตรขนาดเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ยกกำลังสองเท่ากับขนาด u ขนาด v กำลังสองบวกสอง u v ประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดใครทำโจทย์เยอะๆนะ แต่อันนี้พี่ก็จะทบทวนสูตรให้ว่าใช้สูตรอะไรบ้าง แล้วแนวคิดจะเป็นแบบไหนบ้าง อ่ะมา สังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ให้เวกเตอร์ A มา ถูกปะ ให้เวกเตอร์ A มาแสดงว่าตัวเนี้ยพี่จะต้องย้ายข้างให้เหลือเวกเตอร์ A อย่างเดียว ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เท่ากับลบเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เท่ากับลบเวกเตอร์ A เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะ พักไว้ก่อนนะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องหาอะไรบ้าง อ่ะ มาดูตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ไว้ ก็คือเวกเตอร์ A dot เวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ B dot เวกเตอร์ C บวกเวกเตอร์ C dot เวกเตอร์ A อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ถูกไหม อ่ะ สิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็ตัวนี้ฝั่งนี้จะต้องเป็น b บวก c เท่ากับเวกเตอร์ A ถูกปะ b บวก c แสดงว่าพี่จะต้องสลับที่มันนิดนึง เอาสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ A dot เวกเตอร์ B dot สามารถสลับตำแหน่งได้นะคะ บวกเวกเตอร์ C บวกเวกเตอร์ B dot เวกเตอร์ C อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้พี่จะดึงตัวรวม ก็คือดึงเวกเตอร์ A ออกมาค่ะ ก็จะได้เวกเตอร์ A dot เวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C บวกกับเวกเตอร์ B dot เวกเตอร์ C อ่ะ b บวก c เรารู้แล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ลบเวกเตอร์ a เนาะ ก็จะได้ a dot กับลบเวกเตอร์ a เท่ากับ เอ้ย ไม่ใช่ บวกเวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ c อ่ะ มาดู บวกกับลบได้ลบ a dot a มันก็คือขนาดเวกเตอร์ a กำลังสอง เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ u เท่ากับขนาดเวกเตอร์ u กำลังสอง เป็นสูตรนะคะ อ่า แล้วก็บวกกับเวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ c แล้วขนาดเวกเตอร์ a เราจะหาจากไหน ขนาดของเวกเตอร์ a เวกเตอร์ a โจทย์ให้มาแล้ว เวกเตอร์ a โจทย์ให้มาแล้วก็คือ i บวก สอง j ขนาดของเวกเตอร์ a หาได้จาก square root หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสอง มีค่าเท่ากับ square root หนึ่งบวกสี่เท่ากับ root ห้า อ่ะ พี่ได้ขนาดของเวกเตอร์ a แล้ว แต่พี่ยังไม่ได้ตัวไหน ยังไม่ได้ตัวนี้ถูกปะ ยังไม่ได้ตัวนี้แต่เรามี b บวก c เท่ากับลบเวกเตอร์ a ถ้าพี่ใส่ขนาดทั้งสองข้างเรายกกำลังสอง ใส่ขนาดทั้งสองข้าง แล้วยกกำลังสอง อ่ะ สูตรมันบอกว่าอะไรสูตร ถ้าพี่มีเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับขนาดเวกเตอร์ u กำลังสองบวก ขนาดเวกเตอร์ v กำลังสองบวก สอง u dot v กับถ้าเป็นสูตรลบเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v กำลังสองเท่ากับขนาดเวกเตอร์ u บวกขนาดเวกเตอร์ v กำลังสองลบสองเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v ของเราเป็นอะไรคะ ของเราเป็นค่าบวกถูกไหม ของเราเป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นก็คือสูตรนี้ อ่า แล้วตัวที่เราต้องการก็คือตัว dot เนาะ ก็จะได้เป็นขนาด b กำลังสองบวกขนาด c กำลังสองบวกสองเวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ c เท่ากับลบยกกำลังสองในค่าบวกก็จะได้ขนาดเวกเตอร์ a กำลังสอง อ่ะ ก็แทนค่าลงไปเลย เวกเตอร์ b เขาให้ขนาดมาว่าเป็นสองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสองกำลังสอง เวกเตอร์ c ให้มาว่าเป็นสามก็คือสามกำลังสอง บวกสองเวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ c เท่ากับขนาด a ที่หาไว้แล้วก็คือ root ห้า ก็จะได้เป็น สี่บวกเก้าบวกสอง b dot c เท่ากับห้า ก็จะได้สองเวกเตอร์ b dot เวกเตอร์ c เท่ากับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม ห้าลบสิบสาม ก็จะได้ b dot c เป็นลบแปดส่วนสองเท่ากับลบสี่ อ่ะเรียบร้อยได้ครบหมดแล้วเอาไปเข้า สูตรที่เราจัดรูปไว้ก็จะได้ลบ square root ห้ายกกำลังสองบวกลบสี่ ก็จะเป็นลบห้าลบสี่ มีค่าเท่ากับลบเก้า ลบเก้าตรงกับ choice ไหนคะ ตรงกับ choice ข้อสอง โอเค เวกเตอร์ข้อนี้ก็ คือถ้าเกิดใครทำโจทย์เยอะๆพี่ว่าจะต้องคุ้นนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันข้อถัดไปค่ะ